Bad.
ปวดกระบาล บาสเจ็บใจ
But make thingy look
บาสคือโทร
joyful.
กูหัวโขกทำไม
Beating your head against the wall won't change that.
มึงทำบ้าอะไรของมึงเนี่ยไอ้บาส
But hurt.
บาสเป็นโทร
But less thinky.
โทรคือบาส บาสเผลอหลับไป
But less thinky.
เสียงระเบิดบัมบัม
But sadler.
ระเบิดบัมบั ม มันบอกว่าอะไรกันเนี่ย
Don't seem to have trouble communicating with the troll. Why'd you bring me down here?
เจ้านั่นพยายามสื่อสารอะไรกับ เรา
Take note of that hole. We'll come back to it later.
ฉัน ดูแลมันมาและตรงนี้ก็มีพวกโจร มัน
And see that door?
แอบเอาระเบิดเข้า มาทำลายข้างในนี้
Vault behind it, until recently filled with Novigrad crowns and countless other valuables.
หาทางเข้ามาในเมืองนี่ หว่า พวกโจรพวกนั้น
But God.
มันเอาระเบิดลอยน้ำเข้ามาสินะ
Then boom!
ระเบิดบาม
Just go.
ปัด
Translating into common, someone fucking made off with nearly 20 tons of my gold and all the lighter stuff.
หลับไประเบิดดังบา ม มันหาทางเอาระเบิด
And you
มันระเบิดกำแพง นั่นเข้ามาเพื่อ
will help me get it back.
จะขโมยของสินค้า ในเขตเมืองนี้สินะ
Fine. I'll help you.
You're not exactly bursting with enthusiasm.
สรุปเป็นหน้าที่ของนาย เราก็ไปสืบสวน
Witcher mutations. They strip us of emotion.
ข้างในนั่น
I'd be jumping for joy otherwise.
บาส คิดไม่ออก
All right. Ought to look around.
เจ้านี่ เจ้าโทรนี่คงมีข้อมูลอะไรดีๆให้เรา
But first, some questions.
แน่นอน
I'm all ears.
ถ้าคุยกับมันรู้เรื่องนะ สรุปเป็นหน้าที่
Take it the thieves got in through the hole behind you.
ของเกรอลออลิเวีย
You're a regular fucking master sleuth.
หมาป่าห้องหอกเราตามเคยสินะ
Any other brilliant deductions you want confirmed?
เอาละไอ้ player นายต้องเข้าไปสืบหาว่าข้างในมันเกิด
The year, maybe?
อะไรขึ้น
Bloody name of Redania's king?
ระเบิด ถังระเบิดนั่น
No, but I am wondering, for instance, how that hole got there.
มันเข้ามาที่นี่ได้ ยังไง แถมยังมีเห็ดพิษที่อยู่ข้างในถ้ำนั่นอีก
Oh no. Boom.
ในรอยแตกนั่น
Hole.
บาสแค่หลับไป
But look what go.
บาสเป็นโท บาสหลับไป
But look no.
แล้วก็ระเบิดดังบ้ามแสงสว่าง
Only sleep.
บาสหลับไป
Bad fumes.
<laughs> มึงมองรอดอะไร player
Head full.
ข้างในมันข้างในช่องระเบิดในท่อระบายน้ำเนี่ย ในท่อทางน้ำทิ้ง
Boom. Can you elaborate?
มันเป็นประตูลับที่ให้พวกโจรบุกเข้ามานะครับ พวกโจรบุกเข้ามาโดยอาศัยระเบิด
Big.
และเห็ดพิษนะครับ ทำลายกำแพงเมืองเข้ามา
This like.
ไอ้เจ้าบาสนี่มัน
I'll elaborate.
ถูกให้เฝ้า
Explosion,
ยามที่นี่
big enough to blow that fucking hole in the wall, separating the vault from the sewers.
โดยไอ้หัวโล้นกลมๆ ไข่นี่มันให้บาสเฝ้ายามมันนะ
Gotten pretty good at communicating with this troll.
และแก ล่อพระเอกของเรา player
Lots of prior experience, worked with idiots my whole life.
นายต้อง เข้าไปข้างใน ฉันไม่กล้าเข้าไป เพราะฉันขาขาดขาเจ็บเว้ย
Bad mushrooms? What's that about?
Pops mold. The spores are highly toxic. One whiff and you're dead.
นายต้อง ระวังข้างในมันมี
Unless you're a troll, that is.
พวกอสุรกายและอมนุษย์อยู่ด้วย
Yeah. But
แวมไพร์และ monster บาส
troll.
หลับไป
Not talking to you, dimwit.
บาสตกใจ มึง หุบปาก ได้แล้ว
Where was I? Ah, mold spores.
เจ้านี่มันพูดไม่ค่อยรู้เรื่องนะ
They cover the walls of the sewers other side of the vault.
มันเป็นพวก troll อ่ะ พวก มนุษย์หิน
Actually thought it was a good thing, you know.
มันคือทำอะไรชักช้า แต่มันมีพละกำลังมาก
Extra protection.
ฉันให้มันเฝ้ายาม ที่นี่
Thieves found a way through it.
แต่มันก็ไม่ได้เรื่องเลยว่ะ
Bart, you see them?
But through hole.
สรุปก็อะไรกันแน่บาส
What see boom,
บาสหลับไป บาสปวดก็ ไป
got what?
โอ้โทปวดกระบาลนะไอ้บาสปวดกระบาล เผ่าพันธุ์โทรเผ่าพันธุ์ที่มีพลังเยอะนะครับมันเป็นอสุรกายหิน แต่ว่ามัน สมองเชื่องช้านะครับพูดเชื่องช้า
Now, now.
นี่คือจุดเสียของ แกสินะไอ้โทร
Stiff upper lip.
กูอุตส่าห์เลี้ยงดูมึง อย่าไปว่าเขาเลย งั้น
Try to track down the thief yourself?
ฉันหมาป่าหอกจะขอไปสืบดูว่าข้างในรอบๆนั้นมัน
Of course. I had this lummox Fonce, thick enough not to ask questions.
มีอะไร ระวังตัวด้วยนะเว้ย มันมีเห็ดพิษนะเว้ย
We knocked back some pops antidote and entered the sewers.
แล้วก็กับระเบิดด้วยนะ
Soon after, I returned alone.
และ ข้างในยังมี
What happened?
Lad started belching something horrendous.
แวมไพร์ที่น่ากลัวด้วยนะ เว้ย
I mean, burps with so much mass the walls shook.
มีแวมไพร์ ชนิดหนึ่งมันคล้ายหนู และค้างคาวอ่ะ
Told him, Fons, stop.
แต่ต้องระวังให้
You're in the presence of a count.
มากแกหรอก ถึงนายจะเป็น
Well, former count, but still.
The Witcher
And then he puked up.
ก็มี โอกาสที่จะเสร็จมากล้องด้องจบชีวิตได้นะ
Up came most of the antidote. Lost his protection.
ไอ้แวมไพร์นั่น น่ะ
Tried to pull him out.
มันตัวใหญ่มากมึงเข้าใจไหม
Then I heard a bubbling. Something crawled out of the water.
<laughs> player มั่วหรือเปล่าวะ
I value the lives of my men, I do.
กูไม่ได้ มั่ว มึงหุบปากแล้ว แหละไอ้โท
But I value my own even more.
มึงอะพูดช้า เขาไม่รู้เรื่องหรอก
Dropped Fons and ran like hell.
กูสื่อสารเอง สรุปเราต้องเข้าไป เพื่อสืบดู ว่า
Should look around the sewers.
ไอ้พวก โจรหรือพวก
Got any more of that Pop's antidote?
bandit มันเข้ามาได้ยังไงแ
I've a few vials left.
ถมมันทำลายกำแพงเมือง
Got the formula too.
ได้
Disgusting swill, to be honest,
เป็นทางน้ำเข้ามา
but it'll save your life.
ไอ้นี่มันกลัวสูญเสียดุลการค้าของมัน มันเลยว่า
Thanks.
จ้าง วานให้เรา
You've naught to thank me for, literally.
มึงเอานี่ไป มันจะช่วยให้ มึงหายใจ
You're no good to me if you suffocate.
ได้โดยที่เห็ดพิษไม่ทำลายระบบประสาทของมึง
Listen, I'll be upstairs if you need me.
เข้าใจไหมแกหรอก
Sight of this empty vault's giving me an ulcer.
และจะเสือกตุย ซะก่อนล่ะ เพราะ monster ข้างใน มันโหดร้ายมากเลยเว้ย
Good luck to you.
ตีหนักสัสๆ <laughs> สบายแล้ว player
And what the hell have you gotten yourself into?
เพราะฉัน คือ The Witcher เว้ย แต่จะเข้าไปจัดการกับไอ้แวมไพร์ตัวนั้น แล้วก็ ไปสืบดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นข้างในนั้น The Witcher 3 Wildhunt PS4 Gaming